ในวันที่ 20 กันยายนของทุกปีเป็นวันเยาวชนแห่งชาติ และในปีนี้ได้ประกาศยกย่องให้น้องเจษฎากร อังกูลพัฒนาสุข เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติด้านการพัฒนาสังคม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชน ซึ่งคำว่าจิตอาสาก็คือการที่มีจิตใจเป็นผู้ให้ เป็นการเสียสละสิ่งที่ตัวเองมี เพื่อเผื่อแผ่ให้กับส่วนรวม วันนี้จะพาไปรู้จักกับผู้ช่วยหัวหน้าสถาบันยุวทัศน์ที่ดำเนินกิจกรรมส่งเสริมศักยภาพของเด็กและเยาวชน รณรงค์การต่อต้านบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม เป็นแบบอย่างสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เพื่อนเยาวชนและสังคมค่ะ
สวัสดีครับ ผมเจษฎากร อังกูลพัฒนาสุขครับ ก็ปัจจุบันเป็นผู้ช่วยหัวหน้าสำนักสนับสนุนการลดปัจจัยเสี่ยงด้านสุขภาพทำงานอยู่ที่สถาบันยุวทัศน์แห่งประเทศไทยครับ การทำงานจิตอาสามันได้หลาย ๆ อย่าง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวผมคิดว่ามันคือการได้ออกจาก safe zone ที่เรา กรอบไว้ เพราะว่าการมาทำกิจกรรมพวกนี้มันทำให้เรากล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะ พูดหรือคุยในสิ่งที่เรากำลังคิดอยู่ ในขณะที่ถ้าเกิดเด็กคนอื่น ๆ ที่ไม่ได้มาทำกิจกรรม ประมาณเนี้ยครับ ก็อาจจะไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออกก็อยู่ในกรอบของเขา น้องๆ คนไหนเพื่อนๆ พี่ๆ ที่มีผมเป็นแรงบันดาลใจก็ทำเถอะครับ กิจกรรม ทำไปไม่มีเสีย มีแต่ได้กับได้ ก็ถ้าเกิดมันมีโอกาสมาให้เรา เราก็ อย่าปล่อยโอกาสให้หลุดลอย ก็คว้าโอกาสนั้นไว้ แล้วก็ทำมันให้ดีที่สุด เพราะอย่างน้อยเราก็ได้ประสบการณ์ที่เก็บเกี่ยวเอาไว้ต่อยอดในอนาคต แล้วอย่างน้อยๆ ถ้าเกิดเราทำมันเต็มที่แล้ว เราก็จะไม่เสียใจที่เราได้ทำมัน แล้วคนอื่นที่มองเข้ามาเขาอาจจะหยิบยื่นโอกาสมาให้เรา เราก็จะได้รับโอกาสดีๆ เพราะว่าโอกาสดีๆ มันก็จะต้องมาพร้อมกับ ความพร้อมในหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าคนเราไม่ได้เริ่มจาก 100 ครับ เราเริ่มจากศูนย์เสมอ ทำไปเถอะครับ ขอให้เชื่อมั่นว่าสิ่งที่ทำเป็นสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง แล้วก็ไม่ได้เดือดร้อนใคร ไม่ได้เดือดร้อนตนเอง ไม่ได้เดือดร้อนสังคม ก็ ตั้งใจทำให้เต็มที่ครับ อย่างน้อย สักวันหนึ่งมันต้องเป็นวันของเราแน่นอน
ผลงานเป็นที่ประจักษ์ในการสร้างประโยชน์แก่สังคมส่วนรวมทั้งในด้านกฎหมาย การป้องกันภัยจากบุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้า การพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน ทั้งเป็นวิทยากรและจัดกิจกรรมสร้างสรรค์สังคมมาอย่างต่อเนื่องมากมายขนาดนี้ แน่นอนว่าต้องได้รับการยกย่องให้เป็นเด็กและเยาวชนดีเด่นแห่งชาติ ด้านการพัฒนาสังคมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชน ประจำปี 2565 ค่ะ วันที่ 20 กันยายน วันเยาวชนแห่งชาติ